พระเพิ่นสอนไว้ว่าสุสัสงลพเตปัญญงการฟังโดยดีย่อมมีปัญญาเมื่อนี้ข้าพระเจ้ามาขอแลกเปลี่ยนบทเรียนบางบทเรียนน้ำบรรดาทานในคำว่าที่ว่าคุณสมบัติและจัญญาบัณจัญญาธรรมข้าพเจ้าขอย้ำอีกเถอะว่าเป็นการแลกเปลี่ยนบทเรียนหรือถือเป็นกรณีศึกษาไปน้ำกันเพื่อความแจ่มแจ้งและเข้าใจไปพร้อมๆกันพอคำว่าคุณสมบัติและจัญญาบัณคํคำว่าดังกล่าวเขามักจะได้ยินได้ฟังกันอยู่เรื่อย ซึ่งบางเทือก็เป็นการตำหนิสงขาวในทางบวกและทั้งลบแต่หน่อยหลายที่จะได้ฟังเนื้อในที่แท้จริงของคำเหล่านั้นบางครั้งหลายหลายคนจะลืมไปว่าตัวเองมีคุณสมบัติเหล่านี้หรือบ่ป่ามากักซิปบาดนี้เขามาลองฟังไปน้ากันว่าแท้จริงแล้วในทังบวกมีขึ้นเใดไและในทางลบเด้ส่วนแมนหรือบอ่แมนขอลองให้ทานทบทวนไปน้ากันและแต่ละทานได้ถือนําใส่คําว่าคุณสมบัติและจรรยาบัณจัรยาธรรมในสถานการณ์หรือในหูการใด ก็ไปว่ากันในคอมเมนต์พ่ดเ้อสบายดีเมื่อนี้นางไปนางมาก็เลยคิดเห็นคิดพ่อคำว่าทัธิวาคุณสมบัติและจรรยาบรรพิเศษในมงเหล็กก็คือจรญยาธรรมคือสองคำที่มักเสียบแทงความรู้สึกของหลายๆทานว่าแฮยู่ดีๆมาฮอจุดนี้ได้ยังไดพระเจ้าหรือพญ,ญาซาตานเป็นผู้ตัดสินและเป็นสองคำที่มักจะไปครูกันเสมอซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการวัดแท้คุณภาพของบุคคล บ่ว่าจะเป็นในการดำรงชีวิตหรือการเฮ็ดเวียกต่างๆมาก่อนหมู่ก็คือข้อที่หนึ่งคุณสมบัตินี่แหละคุณสมบัติหมายถึงสิ่งที่อยู่ภายในตัวบุคคลเป็นลักษณะนิสัยจิตใจและพฤติกรรมที่แสดงออกมาให้เห็นว่าเป็นคนดีหรือเป็นคนแนวไดเส้นตัวอย่างที่1ด้านจิตใจมีความเมตตามีความรัิดช,ชอบมีความซื่อสัตย์และมีความอดทนตัวอย่างที่2ด้านพฤติกรรมการปากเบ้าที่สุภาพการให้เกียรติผู้อื่นและการประพฤต,ติตนตามระเบียบกฎหมาย ข้อสรุปก็คือคุณสมบัติคือการเป็นคนดีโดยพื้นฐานข้อที่2ที่มักจะมาพร้อมกันคือจรรญ,ญาบรณในวงเล็บจัญยาธรรมจัญยาบรณจัญยาธรรมหมายถึงข้อกําหนดหรือหลักการประพฤติที่กลุ่มคนใดหนึ่งโดยเฉพาะในวิชาซีบกําหนดขึ้นเพื่อเป็นมาตรฐานในการเหตุเวียกให้ถูกต้องและชอบธรรมตัวอย่างจรญยาบัณแพทย์ก็ต้องหักษาความลับคนเจ็บจรญยาบัณครูก็ต้องหักแผงและสั่งสอนสิทธิ์อย่างเท่าเทียมหรือจรญยาบรณพนักง,งานหลัดก็คือบสอสโกงเอาของหลัด อีกอย่างก็คือบอสลาดบางหลวงนั่นแหละจุดประสงค์ก็คือเพื่อป้องกันบอให้เกิดการสวยโอกาสและเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับสังคมสรุปแบบง่ายๆจัญญาบัณคือการเหตุในสิ่งที่ถูกต้องและถืกทำถูกตามนาทีถูกต้องตามนาทีเด้อว่าแมนถูกต้องตามใจหมายเหตุคนที่มีคุณสมบัติด,ดีมักจะปฏิบัติตามจรรยาบัณฑและจรญยาธรรมได้ง่ายขึ้นเพราะมีพื้นฐานจิตใจที่ดีและเป็นธรรมอยู่แล้ว ในทางกกันขามถ้าคนเก่งแต่คิดได้เพียงจะเอาขาดทำประจำจิตและขาดสองอย่างนี้ก็อาจจะสร้างสองมาตรฐานในฐานแถวสร้างผลเสียให้แก่องค์กรและสังคมได้นั่นแหละพ่อการที่บังทานกล้าตำหนิคนอื่นว่าบ่มีจัรยาบรณจัญยาธรรมทั้งทางที่ตนเองอาจจะบ่ได้ดีพร้อมหรืออาจจะมีความเข้าใจที่คาดเคลื่อนนั่นเราสามารถวิเคราะห์ได้จากหลายๆสาเหตุดังนี้สาเหตุที่หนึ่งการตีความหมายความถูกต้องที่ต่างกัน คำว่าความถูกต้องมักจะขึ้นกับมุมมองของแต่ละบุคคลเซนมุมมองส่วนตัวบางคนถือเอาความพอใจหรือผลประโยชน์ของตอนเองเป็นที่ตั้งเมื่อผู้อื่นเห็ดสิ่งที่ประถึกใจหรือคัดขวางผลประโยชน์ข้าเจ้าจึงเฝ้าสรุปบาผู้นั้นบ่มีจัญญาบัณบ่มีจัญญธรรมประมาณนี้ มาเบิ่งอีกมุมมองคือมุมมององค์กรบางคนผู้เพิ่นม,มีช่องทางที่ดีกว่าต้นทุนที่ดีกว่าและมีไรายได้ที่ดีกว่าเพิ่นสัมผัสยึดถือระเบียบการแบบเข็งคัดจนลืมเบิ่งความเหมาะสมในสถานการณ์ตัวจริงของสังคมในยุคโควิด -19 จนฮอดปัจจุบัน2 0 2 6ว่าสภาพการเศรษฐกิจมันเป็นแนวไรสาเหตุที่ 2, สองไจัญญบันหรือโหอนจัญญาบันเป็นอาวุธในการโจมตี ในบางกรณีคําว่าจัญญาบันถึกนํามาใช้เพื่อสร้างความสอบธรรมสร้างความถึกต้องให้กลุ่มก้อนของตนเองและใส้กดขี่ผู้อื่นเซนตัวอย่างที่หนึ่งเพื่อปกป้องตนเองเมื่อตนเองเฮ็ดพิษหรืออยากให้ตัวเองเบืงดีกว่าคนอื่นการตาหนี้คนอื่นก่อนจะช่วยเบียงเบียนความสนใจตัวอย่างที่2การแข่งขันใช้เป็นเครื่องมือในการทาลายซื้อเสียงของเพื่อนห่วมงานเพื่อผบงผลประโยชน์บางตําแหน่งทางการเมืองภายในใองค์กรและอื่นๆ สาเหตุที่3ปัญหาความยุติธรรมที่ลำเอียงทุกๆคนมักเฮี้ยงง้องความยุติธรรมให้กับตนเองแต่มีหน่อยคนที่จะยุติธรรมกับผู้อื่นพอพนักงานบางทานว่าเฉพาะนิ่งเฉพาะบางทานเท่านั้นอาจมีมาตรฐานสองสั้นเมื่อตนเองเฮ็ดพิษข้าเจ้าจะมักมีขออ้างเซนขาวเวียกจำเป็นเฝ้าแต่เมื่อคนอื่นเฮ็ดพิษหรือลาเวียกแบบเดียวกันผัดตีความว่าเป็นการขาดจัญญาบันขาดจัญญาธรรมเพื่อผัดตีความหมายไปสาแบบนั้นซ้ำ สาเหตุที่4การขาดการสื่อสารและข้อมูลที่ครบถ้วนบางครั้งการตัดนินเกิดจากการเห็นเพียงปลายเหตุเช่นข้าเจ้าอาจจะม่หู้เบื้องหลังหรือเหตุผลที่ผู้นั้นต้องตัดสินใจแบบนั้นซึ่งอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ยากที่สุดเพื่อรักษาผลประโยชน์รวมแต่พัดเบิงคือว่าพิษในสายตาของผู้ที่โบหู้ข้อมูลทั้งหมดแบบว่าบ่าเห็นแมนบบมาบบเหตุแมนคัดขืนวาสนอ เมื่อเป็นเ้นนั่นวิธีหับมือก็คือ 1. ยึดมันในหลักการถ้าเฮามั่นใจว่าสิ่งที่เฮาเฮ็นนั่นถูกต้องตามระเบียบและมีเจตนาที่ดีและคุณสมบัติดีก็บ่ต้องหวั่นไหวต่อคำเบ้าที่บ่มีมูลความจริง 2. ใสความจริงเข้าสู้ถ้าถือล่าวหาว่าบ่มีจัญยาบัณและบ่มีจัญญาธรรมให้ถามกลับไปด้วยความสุภาพบาจรัรยาบัณข้อใดหรือระเบียบข้อใดที่คอยได้ละเมิดไปเพื่อดึงการสนทนากลับมาสู่ความเป็นจริงบแม่นการใสความรู้สึก สามอย่าตอบโต้ด้วยวิธีเดียวกันการไปด่าคืนว่าเจ้าเก่บญญญาบ่าบมีจัญญาบัณฑเจ้าเก่าบ่มีจัญญาธรรมคือกันนั่นละมันจะเหตุให้ปัญหาต่างๆบานปลายและเฮาเองก็จะกลายเป็นคนแบบที่เฮาบ่มักสรุปก็คือการที่ข้าเจ้ากล้าบอกว่าคนอื่นบ่มีจัญญาบัณฑคนอื่นบ่มีจัญญาธรรมมักจะเกิดจากการเอาตนเองเป็นศูนย์กลางว่าง่ายๆตตวเพิ่นดีมดใส่และใส้คำศัพทที่สูงทรงโหนคำศัพ์สูงสรงมาบาังหน้าเพื่อระบายความบ่พอใจส่วนตัวก็เพียงเท่านั้นเองสบายดี